ความเป็นอยู่หรือการใช้ชีวิตจะไม่เหมือนเดิมนะครับ เมื่อเราตรวจพบว่าป่วยเป็นโรคร้ายแรงหรือโรคมะเร็งครับ สวัสดีครับผมเทิดศักดิ์ประกันมีสุขครับ ปัจจุบันนี้สภาวะสิ่งแวดล้อมนะครับทำให้เราเนี่ยเกิดความเครียดนะครับ หรือทำให้เราเกิดการพักผ่อนน้อย ไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย มีการดื่มเหล้าสูบบุหรี่แม้กระทั่งในเรื่องของอาหารนะครับ กินหวานมันและก็เค็มจัดนะครับ สุดท้ายในเรื่องของพันธุกรรมนะครับ เครือญาติในในญาติเรานะครับ เคยป่วยเป็นโรคมะเร็งหรือโรคร้ายแรงนะครับ อาจจะส่งผลทำให้เราเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะป่วยเป็นโรคร้ายแรงได้ง่ายขึ้นครับ วันนี้เรามาดูในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลเนื่องจากโรคร้ายแรงหรือว่าโรคมะเร็งนะครับ ถ้าโชคร้ายเกิดป่วยเป็นโรคมะเร็งหรือโรคร้ายแรงขึ้นมาเนี่ยเราต้องใช้เงินหรือเตรียมเงินไว้เป็นจำนวนเท่าไหร่ครับ เพื่อนๆครับ เรามาดู สาม กลุ่มโรคร้ายแรงนะครับ ที่มีอัตราค่าใช้จ่ายในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลค่อนข้างสูงมากนะครับ มาดูกลุ่มแรกก่อนนะครับ กลุ่มในเรื่องของโรคมะเร็งและเนื้องอกในสมองนะครับ ซึ่งจะแบ่งออกเป็นสองระยะนะครับ ระยะไม่ลุกลาม และก็ระยะลุกลามบวกกับเคมีบำบัดนะครับ มาดูค่ารักษาพยาบาลนะครับ ถ้าเกิดเรารักษาตัวในโรงพยาบาลของรัฐบาลนะครับ เราก็ต้องเตรียมเงินไว้อยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน บาท จนถึง สองแสนสี่หมื่นสองพัน บาทนะครับ ถ้าเกิดเรารักษาในโรงพยาบาลของเอกชนนะครับ เราต้องเตรียมเงินไว้อยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพัน บาท จนถึง เก้าแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ อันนี้ในเรื่องของกลุ่มโรคร้ายแรง เนื่องจากป่วยเป็นโรคมะเร็งนะครับ มาดูกลุ่มที่สองครับ กลุ่มในเรื่องของเกี่ยวกับโรคหัวใจนะครับ ซึ่งโรคกล้ามเนื้อหัวใจตายครั้งแรกจากการขาดเลือดนะครับ หรือการผ่าตัดทำทางเบี่ยงหลอดเลือดหัวใจนะครับ ค่ารักษาพยาบาล ถ้าเกิดเรารักษาพยาบาลในโรงพยาบาลของรัฐบาลนะครับ เราต้องเตรียมเงินไว้อยู่ที่ หกหมื่น บาท จนถึง สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ถ้าเกิดเรารักษาตัวในโรงพยาบาลของเอกชนนะครับ เราต้องเตรียมเงินอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท จนถึง เจ็ดแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเลยทีเดียวนะครับ มาดูกลุ่มโรคร้ายกลุ่มที่สามนะครับ ซึ่งมีอัตราค่ารักษาพยาบาลค่อนข้างสูงนะครับ นั่นก็คือโรคเกี่ยวกับสมองครับ เพื่อนๆครับ ความบกพร่องทางระบบประสาทเนื่องจากความผิดปกติของหลอดเลือดสมองนะครับ หรือการผ่าตัดแบบเปิดกะโหลกศีรษะนะครับ หรือว่าโรคหลอดเลือดสมองโป่งพองนะครับ ซึ่งค่ารักษาพยาบาลถ้าเกิดเรารักษาพยาบาลในโรงพยาบาลของรัฐบาลนะครับ เราต้องเตรียมเงินไว้อยู่ที่ประมาณการอยู่ที่ ห้าหมื่น บาทนะครับ จนถึง สองแสนสามหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ถ้าเกิดเรารักษาตัวในโรงพยาบาลเอกชนนะครับ เราต้องเตรียมเงินอยู่ที่ประมาณการอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท จนถึง หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเลยทีเดียวครับ เพื่อนๆครับ ข้อมูลเหล่านี้นะครับได้มาจากบริษัท เอ เอ ประกันชีวิตนะครับ ซึ่งการเบิกเคลมของลูกค้าที่บริษัทสั่งจ่ายให้กับลูกค้าครับ เพื่อนๆครับ ข้อมูลในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลเนื่องจากโรคมะเร็งหรือว่าโรคร้ายแรงนะครับมีค่ารักษาพยาบาลค่อนข้างสูงมากนะครับบางท่านถ้าเกิดว่าป่วยเป็นโรคร้ายแรงขึ้นมาแล้ว บางครั้งการใช้ชีวิตก็ไม่เหมือนเดิมครับบางท่านทำงานอยู่ดีๆนะครับก็ต้องออกจากงานเพื่ออามารักษาตัวเองในกรณีที่เจ็บไข้ได้ป่วยนะครับบางครั้งต้องไปหาหมอไปโรงพยาบาลค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นนะครับแต่รายได้ไม่เข้าชีวิตเราไม่เหมือนเดิมแน่นอนการอาจจะใช้ชีวิตที่ลำบากมากขึ้นนะครับวันนี้เราอย่าใช้ชีวิตประมาทเลยนะครับโอนย้ายความเสี่ยงให้บริษัทประกันนะครับรับผิดชอบ จ่ายเงินชดเชยให้กับเราเมื่อเราตรวจเจอหรือตรวจพบว่าป่วยเป็นโรคร้ายแรงขึ้นมานะครับ วันนี้ผมเชื่อว่าการที่มีสุขภาพที่ดีเป็นทรัพย์สินที่มีค่าที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นอย่าประมาทในการใช้ชีวิตนะครับผมเทิดศักดิ์ประกันมีสุขพร้อมและยินดีที่จะให้คำปรึกษาเกี่ยวกับงานด้านประกันครับสวัสดีครับ